Report แม่ง
มาด้วยกันหรือเปล่า มันน่าจะมาด้วยกันใช่ไหม แล้วสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ไปไมเยอร์ไมเยอร์มาบ้านฟ้าเฉยเลย
ปั่นอยู่กับเพื่อนสองคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นมันละ ขึ้นเนินไปเมื่อกี้
เฮ้ยมันไม่เห็นพี่เฉยเลยพี่อยู่บนที่สูงที่ต่ำเลยพี่อยู่ที่ต่ำมันไม่เห็นพี่
ผมปั่นอยู่ตรงไหนวะเนี่ยซอยตันนี่หว่า ไปแล้วหนึ่ง
พี่โดดตู้หลอกไปแล้วหนึ่งที มันน่าจะมานะ
วายวายวาย เฮ้ยมันยืนนิ่งว่ะพี่
ดูดดูด อุ้ยเสียงเปิดตู้มันดังยังเลย
ดูดมันดูดผมมันดูดผม อ่า อ่า ดูกูเลยดูกูเลยดูกูเลย ดูกูเลย
เอานะพี่พี่จะหลอกใช้ลองใช้คอมโบอ่าเปิด โดดตู้หลอกใช่ไหมแล้วก็ไปโดดตู้เงียบอีกตู้หนึ่งปุ๊บ แฮร์ริงตั้งทำงานแล้ว
มันไม่สนนะมันไล่ผมอยู่
บายแฮร์ริสมาแล้ว บายแฮร์ริสทำงานแล้ว มาดิ
เฮ้ยตีอะไรมึงอะ
โอ้ไม่สนใจเลยเหรอ โดดตู้หลอก
ยกอยู่กลางแมป
โอ้ไม่สนใจเลย โอ้ยกระตุกนิดหน่อยโอ้ยกระตุกเลยนักหนา มันอาจจะเป็นขั้นสามตลอดหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยติดติดติด เดินเร็วชิบหายเลยวะเปไปสองแล้วนะ แผ่นที่สามกำลังจะเปกลางแมป
ยังไม่ปั่นไฟเร็วเลยสามเครื่องพี่ได้เพิ่งปั่นได้เครื่องเดียวเองเนี่ย เสร็จไปแล้วสามเครื่องเลย
ไปแล้วเข้าบ้านฟ้าก่อนกู กลางแมปกูเล่นหมดอ่ะเนี่ย <laughs> เอาไม่เอาแล้ววะ เฮ้ยมันอะไรมันเดินเร็วจังวะ กูยัดไม้มาแล้วแตก
ครับ มีเครื่องตรงเนินอยู่
เอาบันใหญ่แล้วไม่ไหวแล้ว
ปั่นเสร็จแล้วเนี่ย แรงไหนเนี่ย
เออฟันหน้าต่างไปก่อน ขอห้าเครื่องหน่อยเว้ย เออก็มาดิครับมันนั้น
ได้คนอื่นเลยอะ เออมีโดดตู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ไปแจมป่วนมันให้
เร็วเลยเร็ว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 เลย อ่าหลอกหลอก
ตู้ไหนอะตู้ไหน
ในเหรอหายแล้ว
ไม่สนใจเลย
ว้าหลอกหลอกหลอก
เล่นไม้ไปหนึ่งที
อืม
ตู้ไหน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 
โอ้ยเอ้าเฮ้ยรีบออกมาทำไมผมจะล้มหน้าตู้
เฮ้ยเอา เอา
อะไร
โอ้โห <laughs> โอ้ก็ไม่น่าเลยนึกว่าจะตันให้นึกว่าน้องจะให้ตัน
บ้าจะล้มหน้าตู้ไง
กัก
ผมเพลงแล้วกู
มันกักนี่หว่า
ติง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  ลง วี ไอ พี สองคน
เอ้าเราไม่รีบไปลงไปช่วยมา
แกะอะไรอ่ะ
โนเทมเฉยเลย
แกะอะไร ไฟปะ ไม่นี่ ยังไม่ได้โนวันนะ
ไม่ไม่
ดูทรงละกู ไม่น่ารอด
ส่งแล้วน่าจะขั้นสามตลอดหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะ อะไรกันครับ
เพื่อนโดนไล่อยู่นี่นะมาดิ
มันเฝ้าแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่โดนเฝ้า
หมดเออไปชั่ว
เออเพกลับโทษที หรือว่าขั้นสามตลอดเลยแม่งเก็บทั้งเกมห้าเครื่อง
ลงมาทันไหมเนี่ยเพื่อนเร็วจะโดดแล้วนะนั่นกันนะ
มีกระโดดด้วยมันดีกว่า โอ้ไม่ได้เลย ถ้าได้พี่ก็ดึงน้องไม่มีบอลโล่อะ เฮ้ยระดับนี้แล้วใจต้องนิ่ง
อุ้ย อู้
ดึงดิมีบอลโล่ไหม โอ้โหบอลโล่ไม่มีด้วย มีก็มีบอลโล่เหมือนกัน
มีไหม เออสวย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมพี่ดึงเพื่อนเร็วอ๋อพี่เป็น เขาเรียก Dying Light น้องมีบอลโล่ไหมพี่อยู่กลางแมป
มีมี เฉยๆดีเอ้า
เอ้าเมื่อกี้ใครแป๊บๆไม่ได้ติดเล่น โดนมากัน
บอกแล้วแถวนี้
นี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ฮิวให้
มาฮิวตรงนี้ก่อน
เอาลงก่อนเพื่อนฮิวให้ เอาน้องเลยนี่
ใช่
ใคร แล้วใครอยู่ข้างล่าง
ไอ้ มันสองคนแหละไอ้อะไรเดวิดกับไอ้ลอรี่
เอ้าน้องใส่ชุดนี้เหรอคอเด็ด
ใช่ ประตูเปิดหรือยังเนี่ย
ก็มันน่าจะเปิดไปแล้ว
น่ะอย่าน่าจะดิเดี๋ยวแตก ดูก่อนดีกว่า
ลงไปช่วยมันดีกว่า
เดี๋ยวแตก น่าจะจะแตกหมดแน่นอน อยู่เต็มเลยก็ได้นะ อุ้ย
อุ้ยไปโดนไปโดนไปโดนล็อกให้เพื่อนเอ้าจะบล็อกให้ไม่ทัน
อุ้ยเอา แล้วมันเฟสไหนเนี่ยไอคนเนี้ย
เนี่ยสอง เพื่อนการออกไปเลย
เดี๋ยวไปเพื่อน
พี่ไม่มี borrow time เลย
ผมมี
ดึงเลยไหม สองพันสามอ่ะ รีบวิ่งแล้ว
แตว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 
แต่ไว้สวยนะแต่ว่า ดูแต่ไว้ปุ๊บขั้นสามอัดหน้า
มันดูดผมจนแดงแล้ว แต่ต้นเกมแล้ว เสียงหัวใจสั้นที่หมายเลยขั้นสอง
<laughs> เอาเอาจนได้
เอ๊ะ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 
แดงสิบสองโมลี่แดง เอามันรีแรงอ๋อยังไม่รีนี่นะยังไม่ถึงสิบสาม
มึงโผล่มาไงเนี่ยที่สิบสอง